ไดโนเสาร์ฝูงหนึ่ง มาวางไข่อยู่ที่ริมชาย
เนาะ ถ้านี่มีเหลือๆนะซื้อไว้ใช้เวลาขับไปไปไปอุทยานอะไรเงี้ยนะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่ง
ไปริมทะเลไปนอนได้ไม่ต้องนอนพักโรงแรมเลยอ่ะ
ไข่ใบนั้นก็เริ่มแตกออก
เนี่ย ตู้มันแล้วมันมีมันมีแบบว่าเติมให้เติมน้ำ
แล้วในที่สุดไข่ใบนั้นก็แตกออก
เติมไฟ เวลาไปจอดเจอน้ำที่ไหนก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็ม
พ่อของผมตั้งชื่อผมว่าไดโนครับ ไดโน ลูกอยู่ไหน ผมครับไดโนไดโน แล้วเมื่อผมโตขึ้นผมก็พร้อมที่จะออกไปผจญภัยกับพ่อและแม่ครับ แล้ววันหนึ่งผมก็หลงทางจากพ่อและแม่ครับ เมื่อผมเดินไปผมก็เผลอไปเหยียบอะไรแข็งๆผมลองเหยียบอีกครั้งแป๊กแป๊ก
ตู้เย็นด้วยนะ
ผมก็ เดินเดินเดินไปแล้วผมก็ได้เสียงดัง แล้วก็เห็นจระเข้ตัวใหญ่วิ่งไล่ผมผมรีบวิ่งหนีสุดชีวิตผมจึงวิ่งหนีเข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่งครับ เมื่อผมเข้าไปในถ้ำผมก็เห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ครับ ผมจึงรีบวิ่งหนีออกมา นอกถ้ำอย่างรวดเร็วครับ แล้วในที่สุดผมก็ หนีมาจนได้ครับผมจึงนั่งพักอยู่ที่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งครับ ผม ผมก็เผลอหลับไปครับเมื่อถึงตอนเช้า ต้นไม้ต้นนั้นก็ขยับแล้วบอกผมว่า ไดโนเสาร์น้อย ผมตกผมตกใจมากครับรีบตื่นขึ้นมาทันที ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ถามว่า เจ้ามาจากที่ไหนหรือผมก็บอกว่าผมหลงทางมาครับแล้วไดโนเสาร์ก็บอกว่าให้เพื่อนฉันไปส่งให้ไหมครับผมก็บอกไปครับ เพื่อนของไดโนเสาร์ก็พาผม ไปส่งที่บ้านครับ เมื่อกลับถึงบ้านผมก็ เห็นพ่อแม่กำลังตามหาผมอยู่ครับ เมื่อพบพ่อแม่ปั๊บ พ่อแม่ก็เลยวิ่งมาหาผมและบอกว่า พ่อรักลูกแม่รักลูกก็ต้องทำนองนะครับ แล้วครอบครัวของผมก็อยู่ในความสุขตลอดไป ไดโน ครับ